นักร้องวัยเก๋าต้อม เรนโบว์เผยชีวิตที่ฝรั่งเศส เปิดภาพลูกสาวนักเรียนทุนฝรั่งเศสสวยน่ารักมาก น้องนานาลูกสาวต้อม เรนโบว์นักร้องยุค แปดสิบ สวยและเก่งมาก เป็นนักเรียนทุนของฝรั่งเศส ปัจจุบันเรียนจบทำงานแล้ว หากเอ่ยชื่อต้อม เรนโบว์หรือพีรพงษ์พลชนะ นักร้องเสียงคุณภาพเจ้าของบทเพลงหวานที่โด่งดังอาทิเพลงความในใจ ต้องบอกว่าในยุค แปดสิบ นั้นฮิตติดชาร์ตมาก และเมื่อถึงช่วงเวลาที่วงดนตรีไม่ได้บูมมากนัก ต้อม เรนโบว์และภรรยาลูกครึ่งไทย ลาวฝรั่งเศส ได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่ประเทศฝรั่งเศสเป็นทางการถาวร เพราะลูกทั้งสามคนได้เรียนอยู่ที่โน่นเป็นหลัก ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับของต้อม เรนโบว์ถึงวันนี้ยังเหนียวแน่นมาก ปัจจุบันเจ้าตัวได้กลับมาอยู่เมืองไทยแล้ว และล่าสุดได้หวนขึ้นเวทีใหญ่เป็นคอนเสิร์ตการกุศลไตรกาลที่จะมีขึ้นในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ แฟนๆติดตามกันได้เลย ในด้านชีวิตของต้อม เรนโบว์หลังไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นระยะเวลากว่า สิบสอง ปี ถึงวันนั้นวันนี้ลูกสาวโตน้องนานาได้เรียนจบแล้ว ซึ่งจากข้อมูล ต้องบอกเลยว่าน้องนานาเรียนเก่งมาก เป็นนักเรียนทุนของฝรั่งเศส ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาแล้วทำงานอยู่ประเทศฝรั่งเศส ส่วนลูกชายอีกสองคนกำลังศึกษาอยู่ เปิดภาพน้องนานาลูกสาวคนโตต้องบอกเลยว่าสวยน่ารักมาก แถมเรียนเก่งด้วย ซึ่งคุณพ่อต้อมภาคภูมิใจมากๆ ขอบคุณสนุกค่ะ